ครับวันนี้ก็มีน้องๆนะครับถามกันเข้ามาบอกว่าอาจจะไปสมัครนักเรียนนายสิบนะครับแต่ไม่ทราบว่าตำรวจภูธรนี่เขาแบ่งส่วนราชการออกเป็นอย่างไรนะครับพอดีผมเข้าไปดูที่ เพจนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตำรวจภูธรจังหวัดยะลานะครับที่นำเพจนี้ขึ้นมาไว้นะฮะ ก็บอกว่าตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นภาคนะครับ ภาคนะฮะต้องเข้าใจนะครับว่าตำรวจนี้มีอยู่ทั่วประเทศ ก็ต้องแบ่งการสายงานการบังคับบัญชา ภาคเขาก็จะมีกองกำกับนะครับ ก็ไปดูภาคหนึ่งก่อน ว่าเขาดูแลรับผิดชอบพื้นที่ไหนน้องจะลงภาคไหนแล้วจะไปลงจังหวัดอะไรก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้สอบได้ก่อนนะ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ ดูแลรับผิดชอบเก้าจังหวัดด้วยกันมีจังหวัดสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรีอ่างทองสิงห์บุรีและก็ชัยนาทอ่ะเลื่อนขึ้นไปนะครับ มาดูซิตรงนี้นะครับตำรวจภูธรภาคสองนะครับก็จะแปดจังหวัดด้วยกันชลบุรีฉะเชิงเทราปราจีนบุรีระยองจันทบุรีตราดนครนายกสระแก้วไปฝั่งนู้นเลยนะครับ มาที่ภูธรภาคสามครับภูธรภาคสามนี้ก็จะมีแปดจังหวัด มีโคราชนครราชสีมานี่แหละนะฮะสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์อุบลราชธานียโสธรอำนาจเจริญชัยภูมินะครับ อ่าเรียกว่าภาคอีสานฝั่งนี้นะฮะ <laughs> นะครับอ่ะ ฝั่ง ฝั่งอุบลพูดง่ายๆนะครับฝั่งช่องเม็ก ไปดูภูธรภาคสี่นะครับทีนี้ก็จะมีที่ไหนบ้างสิบสองจังหวัดนะครับก็มีขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดหนองคายสกลนครมหาสารคามเลยนครพนมมุกดาหารหนองบัวลำพูและก็บึงกาฬ ไปโน่นเลยนะครับนะขึ้นเลาะฝั่งโขงไปฝั่งโน้นแล้วครับขอนแก่นนะครับคนละทิศเลยนะครับก็ภาคอีสานเช่นเดียวกัน ไปที่ภาคห้านะครับผมภาคห้าก็แปดจังหวัด มีเชียงใหม่เชียงรายลำปางแม่ฮ่องสอนแพร่น่านพะเยาลำพูน กลับไปแอวเหนือกันแล้วไปที่ภูธรภาคหกนะครับรับผิดชอบเก้าจังหวัดพิษณุโลกนครสวรรค์เพชรบูรณ์กำแพงเพชรพิจิตรตากอุตรดิตถ์อุทัยธานีสุโขทัยนะครับ มาฝั่งนี้ละ เพชรบูรณ์นะครับ ไปที่ ภาคเจ็ดนะครับรับผิดชอบแปดจังหวัดด้วยกันนครปฐม กาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สมุทรสาครสมุทรสงคราม ลงไปถึงประจวบเลยนะครับเพชรบุรี แล้วก็มาที่ภาคแปดนะครับภาคแปดนี้ก็จะมีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ภูเก็ตชุมพร พังงาระนอง <laughs> ไปถึงระนองแล้วนะครับ มาที่ภาคเก้าทีนี้นะครับภาคเก้าที่มีคนสอบเยอะที่สุดในปีนี้นะฮะมีสงขลาปัตตานีสตูลยะลาตรังนราธิวาสและก็พัทลุง ครับถ้าสนใจที่จะลงไปที่ภาคใต้นะครับ แถวปัตตานียะลานราธิวาสก็ต้องเจาะจงเลยนะครับว่าลงภาคเก้าส่วนตำรวจตระเวนชายแดนเขาจะมีเป็นภาคเช่นเดียวกันนะครับภาคหนึ่งภาคกลางลงไปนู่นเลยครับแถวเมืองจันทร์เมืองกาญนี่ก็ใช่นะ นะครับภาคหนึ่งเช่นเดียวกัน แถวอรัญญประเทศนี่ก็ใช่ครับผม ภาคหนึ่ง ภาคสองก็จะดูแลภาคอีสาน ภาคสามก็จะขึ้นไปที่ภาคเหนือ ภาคสี่ก็จะลงไปที่ภาคใต้ตชดของเราก็จะดูแลดูแลเป็นภาคเช่นเดียวกันนะครับถ้าน้อง ลงในรายละเอียดสักนิดหนึ่งก็เข้าไปดูที่หน้าเว็บต่างๆนะครับของหน่วยงานกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเขาก็จะมีแปะไว้อยู่แล้วนะครับเราก็เข้าไปดูได้เลย ส่วนนครบาลอันนี้ก็แน่นอนแหละครับ <laughs> ที่กรุงเทพนะครับพื้นที่กรุงเทพเลยนะก็เตรียมตัวนะครับจะลงพื้นที่ไหนขอบคุณมากนะครับที่ถามกันเข้ามา น้องๆถามกันเข้ามานะครับบอกว่าช่วยแนะนำให้หน่อยนะ <laughs> ไม่ทราบว่าจะไปลงที่ไหนนะครับแต่ทราบว่าอยากจะไปสอบภูธรนะครับก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับถ้ามีอะไรที่ยังไม่เข้าใจก็คอมเมนต์เข้ามานะพี่ทองดีนะครับแอดมินจากเสียงชายแดนแฟนเพจนะครับ หรือว่าเข้าไปฟังที่ YouTube ก็ธิติพันธ์เจริญชัย YouTube เสียงชายแดนธิติพันธ์เจริญชัยนะครับก็จะนำไปแปะไว้ที่นั่นให้น้องๆเข้าไปได้ดูตลอดเวลานะครับเป็นช่องทางหนึ่งในการช่วยกันอยากจะให้น้องๆทุกคนนะครับเข้ามาสู่ร่มผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับเข้ามาสู่ร่มเงาของช้างศึกตำรวจตระเวนชายแดน มามาเป็นเพื่อนกันนะครับมาเป็นพี่เป็นน้องกันขอบคุณมากนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ